สถานการณ์พม่าวันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ ความขัดแย้งระหว่างเผด็จการมิงออนไลน์นะครับกับประชาชนพม่าหลายต่อหลายส่วนก็ยังร้อนแรงและรุนแรงไม่หยุดนะครับผมเชื่อว่าประเทศพม่านั้น กำลังเข้าสู่ประตูบานสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนั่นคืออาจจะมีการแตกตัวเป็นประเทศเล็กๆนะครับหรืออย่างน้อยก็คือ เกิดการปกครองตัวเองนะครับของชนชาติต่างๆเกิดขึ้นนะครับจากความทนไม่ได้ที่มิงออนไลน์ ปกครองพม่ามาเป็นเวลานานนะครับด้วยการรัฐประหารแล้วการปกครองพม่าเป็นเวลานานนั้นได้สร้างความทุกข์ยากให้กับประชาชนอย่างแสนสาหัสนะครับเมื่อวานนี้ผมได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปว่าผมจะอัปเดตสถานการณ์หลายเรื่องในพม่าซึ่งหลายเรื่องมีความรุนแรงนะครับที่ ผมไม่สามารถเอาภาพมานำเสนอท่านผู้ชมเห็นได้นะครับ แต่จะสามารถเล่าได้นะครับนั่นก็คือ วันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศพม่านั้นมันมาถึงจุดที่ทหารพม่านั่นคือมิงออนไลน์นั้นได้มีการจับประชาชนนะครับ กลุ่มที่เห็นต่างกับรัฐบาลนะครับ ล่ามโซ่ที่คอ ลากไปกับพื้น นะครับ แล้วก็หลังจากล่ามโซ่ที่คอเราลากไปกับพื้นนะครับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยสมัย 6 ตุลา 2519 เกิดขึ้นที่ประเทศพม่าแล้ว นะครับนั่นก็คือ เมื่อมิงออนไลน์หรือทหารของพม่านะครับจับประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาลได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็นกลุ่มนักรบนะครับต่อต้านเผด็จการหรือกลุ่มที่เรียกว่า PDF นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มิงออนไลน์ ได้ มีการทำแบบที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วง 6 ตุลา 19 นั่นก็คือเผาทั้งเป็น นะครับวันนี้เหตุการณ์ในประเทศพม่ามันไปถึงเหตุการณ์ที่มีการเผาทั้งเป็นคนเห็นแตกต่างกับมิงออนไลน์แล้วนะครับเรื่องนี้ผมไม่ได้มั่ว เรื่องนี้ผมได้ดูหลักฐานที่เป็นภาพและคลิปทั้งหมดแล้วและเป็นภาพที่ รุนแรงนะครับเป็นภาพที่ผมไม่สามารถเอามานำเสนอทุกท่านดูได้นะครับเพราะว่าอาจจะกลายเป็นการนำเสนอความรุนแรงหรือว่าการผิดซ้ำความรุนแรงแต่อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนฟังว่าสถานการณ์ในพม่าวันนี้ คนเห็นต่างกับรัฐบาลถูกจับ อย่างน้อย2คน เอาโซ่ล่ามแล้วก็ลากไปกับพื้นแล้วจบด้วยการเผาทั้ง2คนทั้งเป็น เหมือนคนไทยที่เห็นต่างกับรัฐบาลในสมัย 6 ตุลาถูกเผาแบบเดียวกันนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุด ในประเทศพม่านะครับ สิ่งที่เล่าได้ณเวลานี้ในประเทศพม่าคือ ความเคลื่อนไหวของประชาชนพม่าที่ต่อต้านมิงออนไลน์นะครับ ในช่องแชทบอกว่าคุณจูสโปรใช่ครับโหดเกินมนุษย์ครับผม เห็นคิดแล้วมันโหดเกินมนุษย์จริงๆนะครับเพราะมันเผาเขาต้องเป็นจริงๆนะครับแล้วเป็นประชาชนในชาตินะครับ นะครับสถานการณ์ประเทศพม่าวันนี้นะครับเป็นสถานการณ์ที่ ฝ่ายประชาชนเนี่ยเขาก็เดินหน้านะครับจะใช้คำว่าปลุกระดมหรือว่าเตรียมความพร้อมในการต่อต้านเผด็จการก็ไม่ทราบได้แต่ว่า ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพ ที่ตอนนี้หลายเมืองในประเทศพม่าทุกค่ำคืนเกิดการรวมตัวของประชาชนในลักษณะนี้การรวมตัวของประชาชนในลักษณะนี้เขาทำอะไรกันนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขา ฉาย คลิป เขาฉายภาพการเรียกร้องประชาธิปไตย เขาฉายภาพการรัฐประหารนะครับเขาฉายภาพการเดินขบวนต่อสู้ของประชาชนและการต่อสู้ของกองทัพประชาชนกลุ่มต่างๆแล้วตอนนี้ที่พม่าเนี่ยนะครับทุกคืนในเมืองใหญ่ๆมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกหัวระแหง มันคือขบวนการที่ประชาชนเนี่ยนะครับเขากำลังหล่อหลอมจิตสำนึกในการปราบปรามพม่าเผด็จการพม่านะครับอย่างต่อเนื่องนะครับภาพที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเป็นภาพบางส่วนจากกิจกรรมที่เกิดในช่วงกลางคืนของเมืองกะเลในประเทศพม่ามีพระสงฆ์ปราศัยถึงความเลวร้ายของระบบเผด็จการนะครับว่ามิงออนไลน์เผด็จการทหารทำลายประเทศพม่าอย่างไรพม่าก่อนที่จะมีการยึดอำนาจเป็นพม่าที่กำลังจะเติบโตทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวฟื้นตัวคนแห่ไปเที่ยวพม่าจนตอนนั้นการท่องเที่ยวไทยลดลงแต่เมื่อมิงออนไลน์รัฐประหารพม่าไม่มีใครไปเที่ยวเศรษฐกิจพังพินาศลูกหลานมิงออนไลน์ผูกขาดธุรกิจของประเทศเหมือนกับกลุ่มเจ้าสัวต่างๆในประเทศไทยที่ทำกับประเทศไทยยุครัฐประหารปี57วันนี้ทุกคืนในประเทศพม่ามันมีแต่กิจกรรมแบบนี้ในหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่ห่างไกลต่างๆนะครับเพื่อตอกย้ำความเลวร้ายของเผด็จการนะครับ แล้วมันเป็นการตอกย้ำความเลวร้ายซึ่งมันจะนำไปสู่การลุกฮือของประชาชนอย่างแน่นอนนะครับในพม่าเองการต่อสู้ของฝ่ายประชาชนกองทัพประชาชนเนี่ยต้องยอมรับว่าเขามีประสิทธิภาพที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆผมถึงเตือนคุณเศรษฐาว่าไอ้คำพูดว่าพม่าต้องการเงินจนต้องค้ายาเนี่ยคุณเศรษฐาว่าใครถ้าว่ามิงออนไลน์คุณก็มีปัญหากับมิงออนไลน์นะครับคุณไม่กล้ามีปัญหาเขาหรอกนะครับถ้าว่ากลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตยกลุ่มชาติพันธุ์ที่รบกับมิงออนไลน์แล้วพอเขาชนะคุณจะไปมองหน้าเขายังไงนะครับมันเกิดเหตุการณ์ที่กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆยิงเครื่องบินทหารพม่าตกอย่างเนี้ยนะครับยิงเฮลิคอปเตอร์ทหารพม่าตกอย่างเงี้ยกลุ่มต่อต้าน มิงออนไลน์เขามีสมรรถนะทางทหารแข็งแกร่งอย่างนี้ทุกวันแล้วคุณจะไปโจมตีเขาว่าเขาเป็นแก๊งค้ายาเนี่ย คุณจะมองหน้ากะเหรี่ยงยังไงคุณจะมองหน้าขชินยังไงวันไหนเขาชนะเขาเรียกร้องประชาธิปไตยสำเร็จเขามีการเรียกร้องรัฐเอกราชนะครับ ประเทศไทยจะมีชายแดนติดกับรัฐกะเหรี่ยงนะครับประเทศไทยจะมีชายแดนบางส่วนติดกับรัฐขชินจะมีชายแดนบางส่วนติดกับรัฐคาเลนีหรือรัฐกะยา แล้วคุณไปโจมตีเขา ในแบบที่ฟังว่าเหมือนกับคุณบอกว่าเขาไม่มีเงินเขาเลยค้ายาเนี่ยนะครับ คุณจะอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านใหม่ในอนาคตที่อาจจะเป็นประเทศกะเหรี่ยงอาจจะเป็นประเทศคชินอาจจะเป็นประเทศคาเรนีนะครับต่างๆนานาเนี่ยคุณจะอยู่ร่วมกับเขาได้ยังไงคำตอบคือคุณอยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้คำพูดว่าพม่าขาดเงินเลยต้องขายยานะครับคำพูดนี้ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องกับประเทศไทยในอนาคตนะครับมันเป็นคำพูดที่ไม่ระมัดระวังมันเป็นคำพูดที่ไม่รอบคอบนะครับมันเป็นคำพูดที่ไม่รู้เรื่องว่ากลุ่มต่อต้านตอนนี้เขามีสมรรถนะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับวันก่อนก็ได้บอกไปว่ากองทัพอารักันก็เพิ่งยิงเฮลิคอปเตอร์ทหารพม่าตกไปอีกอย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะ สถานการณ์ในพม่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่มันดุจริงๆและเป็นสถานการณ์ที่ผู้นำประเทศเนี่ยพูดสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่คิดก่อนพูดเนี่ยไม่ได้เลยนะครับทุกคำพูดของคุณเศรษฐาต้องคิดแล้วพูดนะครับไม่ใช่พูดแล้วค่อยคิดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคุณเศรษฐาคิดแล้วพูดหรือพูดแล้วคิดเนี่ยผมไม่รู้นะครับสถานการณ์ในพม่าล่าสุดตอนนี้นะครับนอกเหนือจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องยิงเครื่องบินทหารตกนะครับเครื่องบินรบตกยิงเฮลิคอปเตอร์ตกแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับในแง่ของการสู้รบเนี่ยนะครับมันเริ่มมีสัญญาณมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆว่านะครับพม่าเนี่ยนะครับชายแดนตะวันตกกับตะวันออกเนี่ยไปแล้ว นะครับไปเรียบร้อยแล้วไปก็คือมิงออนไลน์ไม่มีอำนาจเหนือชายแดนตัวเองในฝั่งตะวันตกและตะวันออกแล้วนะครับภาพของทหารหนีตายไปบังคลาเทศมีเยอะไปหมดแล้ววันนี้เรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับไม่น่าเชื่อแต่มันเกิดขึ้นแล้วก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์นะครับที่กองทัพชาติพันธุ์เนี่ยยิงเรือรบทหารพม่ายิงฐานทัพเรือทหารพม่าวันนี้เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกองทัพอารักันนะครับยิงเรือรบทหารพม่า นะครับกองทัพอารักันชาติพันธุ์ซึ่งอยู่ในรัฐ ยะไข่นะครับซึ่งคนไทยรู้กันว่าเป็นที่ที่มีโรฮิงญาเยอะเนี่ยนะครับวันนี้กองทัพอารักันเนี่ยยิงเรือรบทหารพม่า นะครับสมรรถนะของฝ่ายต่อต้านมันต้องขนาดไหนครับเขายิงเรือรบทหารพม่าได้แล้วนะครับเป็นรายงานที่บอกว่าจุดนี้เกิดเหตุนะครับในเขตพื้นที่เมืองโอทางตอนเหนือนะครับยิงฐานทัพทหารพม่าที่เมืองยาตุ้งนะครับในวันที่9นะครับโดยกองทัพอารักันเนี่ยนะครับ เขาสามารถ ยิงเรือนะครับแล้วก็โจมตีเรือลำต่างๆได้เนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ10ลำนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เขายืนยันมานะครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขายิงเรือรบของทหารพม่านะครับแล้วก็โจมตีเรือรบต่างๆได้รวมกันทั้งสิ้นเนี่ยครับ10ลำนะครับมี3ลำที่เขายิงจมซึ่งเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าเรือรบของทหารพม่าลำที่ยิงจมเนี่ยแต่ละลำเนี่ยเขาใหญ่เรือมันใหญ่ขนาดไหนนะครับแต่ว่านะครับเขายืนยันว่าเขาสามารถจมเรือของทหารพม่าได้3ลำนะครับอาจจะไม่ใช่เรือที่อยู่ในรูปนี้อาจจะเป็นเรือขนาดเล็กกว่านั้นหรือไม่ไม่ทราบแต่ว่า ยิงจม3ลำส่วนอีก7ลำนั้นขณะที่เข้ามาแล่นอยู่ในเขตที่เป็นเขตของชนชาติอารักันนั้น ไม่สามารถจะ เข้ามาได้นะครับยิงสกัดจนเรือของทหารพม่า7ลำนั้นเข้ามาในเขตน่านน้ำเขตแม่น้ำของชนชาติอารักันไม่ได้นะครับแล้วก็ทหารพม่านะครับต้องล่าถอยออกไปต้องนำเรือออกไปจากเขตพื้นที่ซึ่งกองทัพอารักันยึดครองนะครับอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดไม่ใช่มีแค่เหตุการณ์ยิงเครื่องบินตกยิงเฮลิคอปเตอร์ตกแต่มีการยิงเรือของกองทัพพม่านะครับ ในเขตน่านน้ำอารากันเกิดขึ้นแล้วนะครับ3ลำจมส่วนอีก7ลำถูกโจมตีจนเรือต้องล่าถอยออกไปนะครับล่าสุดนะครับในวันที่8ก็มีการโจมตี กองทัพพม่า ทางเรือ โดยกองทัพอารากัน ขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ สถานการณ์นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับสำหรับทหารพม่านะครับเพราะเมื่อกองทัพฝ่ายต่อต้านทำได้ขนาดนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในพม่าคือการหนีตายของทหารพม่ามันลามไม่หยุดนะครับ 3-4 วันที่ผ่านมาผมได้นำเสนอเรื่องของทหารพม่าที่หนีตายไปบังคลาเทศนะครับตอนนี้มีรายงานนะครับว่าปรากฏการณ์ที่ ทหารพม่านะครับซึ่งอยู่ในฝั่ง ชายแดนภาคตะวันตกนะครับซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกองทัพอารักันเนี่ยนะครับหนีตายเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อ 3-4 วันที่แล้วมีภาพของทหารพม่านะครับเดินเข้าบังคลาเทศไม่ขอรบหนีตายนะครับวันนี้เกิดขบวนการทหารพม่าที่หนีตายเข้าบังคลาเทศอีกกลุ่มหนึ่งคราวนี้เป็นกรณีทหารที่ หนี โดยข้ามแม่น้ำ เข้าไปที่บังคลาเทศนะครับเป็นทหารที่ก่อนหน้านี้ก็มีทหารพม่ากลุ่มหนึ่งหนีจากเมืองหม่องตอเข้าไปที่บังคลาเทศนะครับแล้วก็ อาจจะกำลังถูกบังคลาเทศส่งตัวกลับนะครับส่วนกรณีล่าสุดนี่นะครับเป็นการหนีตายนะครับโดยข้ามแม่น้ำนะครับไปนะครับซึ่งก็มีภาพเป็นหลักฐานอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับว่าทหารพม่านะครับที่หนีตายเข้าไปประเทศบังคลาเทศตอนนี้ยังไม่รวมที่เข้าอินเดียนะครับที่เข้าบังคลาเทศตอนนี้เนี่ยนะครับจำนวนรวมกันทั้งสิ้น380 คนแล้วนะครับนี่คือภาพตอนที่ทหารพม่าเดินข้ามแม่น้ำไปนะครับมีทั้งภาพและมีคลิปอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทหารพม่าขวัญและกำลังใจเสียหมดแล้ว มีอาวุธหนักมากกว่าแต่สู้กองทัพฝ่ายต่อต้านไม่ได้นะครับแล้วก็เดินข้ามแม่น้ำหนีไปนะครับเฉพาะทหารบังคลาที่หนีไปบังคลาเทศประมาณ380ส่วนที่หนีไปอินเดียเนี่ยประมาณ600นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างน้อยก็ราวๆ 1,000 คนที่หนีตายนะครับ ข้ามแม่น้ำนะครับข้ามพรมแดนไปนะครับเพราะว่าไม่อยากจะสู้รบต่อไปอีกแล้วนะครับนี่ก็คือสภาพของทหารพม่าที่ลุยน้ำเข้ามานะครับแล้วเมื่อขึ้นสู่ฝั่งบังคลาเทศแล้วก็เป็นสภาพแบบนี้นะครับ นอกเหนือจากเหตุการณ์ที่ทหารพม่าเริ่มหนีตายไปบังคลาเทศมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการออกมาอีกนะครับว่าอาจจะเกิดเหตุที่ กองทัพฝ่ายต่อต้านนั้นยิงเฮลิคอปเตอร์ ของทหารพม่าได้อีกนะครับกรณีนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเขตเมืองกันบาลูนะครับ ซึ่งเขาระบุว่า เฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่าซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่น Mi-35 ถูกโจมตีจนต้องนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินนะครับที่ สนามบินกองทัพอากาศที่ 6006 นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขตสกายนะครับใน เมืองกันบูลูนะครับที่เฮลิคอปเตอร์ของทหารพม่าถูกยิงนะครับแล้วก็ต้องจอดลงเป็นการเร่งด่วนทันทีนะครับในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับเวลาบ่าย 2:20 น.นะครับก็เป็นการโจมตีโดยกองกำลังของภาคประชาชนที่มีชื่อว่า Civil Defense Force หรือกองกำลังป้องกันตัวเองของประชาชนนะครับที่จัดตั้งขึ้นหลังรัฐประหารและจากการต่อสู้ในเขตเมืองถูกปราบปรามอย่างหนักหลายส่วนก็กลายเป็นกองกำลังติดอาวุธนะครับแล้วก็ต่อสู้กับกองทัพมิงออนไลน์นะครับซึ่งในตอนที่ผ่านมานั้นก็มีเหตุการณ์ที่กองทัพประชาชนเหล่านี้ยึดอาวุธหนักจากทหารพม่าในกรณีต่างๆได้มากขึ้นนะครับเช่นยึดปืนใหญ่ฮาวิเซอร์ก็ยึดได้แล้วนะครับยึดปืนต่อสู้อากาศยานระยะไกลก็ยึดได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจนะครับที่เราจะได้ยินข่าวคราวซึ่งกองทัพพม่าถูก กองทัพฝ่ายประชาชนโจมตี ด้วยอาวุธหนักจนสามารถยิงเครื่องบินหรือยิงเฮลิคอปเตอร์ได้เลยเพราะต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้กองทัพฝ่ายประชาชนกองทัพฝ่ายต้านมิงออนไลน์นั้นมีปืนใหญ่ฮาวิเซอร์มีรถถังและมีรถยานเกราะต่อสู้อากาศยานอยู่ในครอบครองหลังจากการสู้กับทหารพม่านะครับเมื่อพวกเขามีอาวุธเหล่านี้ในครอบครองนะครับการสู้กับทหารพม่านั้นสามารถจะทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับสามารถจะ เป็นไปอย่างดุเดือดมากขึ้นสามารถจะเป็นไปอย่าง เสมอภาคมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีอาวุธหนักไม่แตกต่างกันมีทั้งปืนใหญ่ฮาวิเซอร์นะครับมีทั้งรถถังนะครับมีทั้ง อาวุธสงครามต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีอาวุธหนักแบบนี้มันสู้กันไม่ยากแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในประเทศพม่าเพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาพูดอะไรในเรื่องพม่าเนี่ยต้องระวังขั้นสูงสุดนะครับอย่าพูดในแบบที่ฟังแล้วเหมือนเลือกข้างว่าไทยอยู่ข้างมิงออนไลน์นะครับอย่าไปพูดแบบนั้นอย่าพูดแบบเลือกข้างว่าไทยเนี่ยอยู่ข้างของ เผด็จการทหารอย่าไปพูดแบบนั้นพยายามพูดในแบบที่ไม่ให้เกิดความรู้สึกบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับเพื่อไม่ให้ปัญหาของพม่ากลายเป็นปัญหาของประเทศไทยมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆในเวลาที่กองทัพฝ่ายประชาชนเนี่ยเขาชนะมิงออนไลน์ขึ้นมาจริงๆนะครับกรณีเฮลิคอปเตอร์ ล่าสุดที่ถูกยิงเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทางการไทยต้องระมัดระวังให้มากขึ้นในการพูดถึงสถานการณ์ในประเทศพม่าในปัจจุบันนะครับซึ่งก็ ยังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะระมัดระวังมากขึ้น ขนาดไหนนะครับ <coughs> โอเคนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในประเทศพม่าวันนี้นะครับซึ่ง สถานการณ์ร้ายแรงแล้วก็สถานการณ์ดุเดือด มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมพยายามจะเอาภาพของปืนใหญ่ที่กองทัพอารักันยึดได้เนี่ยขึ้นจอแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่สามารถจะเอาภาพขึ้นมาได้ต้องขอโทษทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากเหตุการณ์ที่ กองทัพพม่าโดนยิงเฮลิคอปเตอร์ตกอีกลำหนึ่งหรือทหารพม่าหนีตายข้ามแม่น้ำไป บังคลาเทศแล้วเนี่ยนะครับอีกกรณีหนึ่งซึ่งมีรายงานเข้ามาในวันนี้นะครับก็คือการต่อสู้ที่รัฐคาเลนีหรือรัฐที่มีชื่อเรียกเป็นภาษาไทยว่ากะเหรี่ยงแดงนะครับเป็นจุดที่มีการปะทะกันแล้วก็เป็นจุดที่เป็นรัฐแรกๆนะครับที่ฝ่ายต่อต้านเนี่ยยึดเมืองหลวงของรัฐได้นะครับจุดนี้เป็นจุดที่ คาเลนีหรือกะเหรี่ยงแดงเนี่ยเป็นชาติพันธุ์ที่เล็กที่สุดในแง่จำนวนนะครับแต่กลับเป็น จุดแรกที่มีการต่อสู้กับทหารพม่าถึงขั้นสามารถใช้คำว่าเขายึดนะครับ เมืองหลักได้ในประเทศพม่าขณะที่เมืองอื่นเพิ่งมากำแบบนี้ได้ตามหลังเขานะครับล่าสุดที่กองที่รัฐคาเรนีนะครับมีการปะทะกันระหว่างทหารพม่าที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับกับกองทัพฝ่ายต่อต้านของประชาชนอีกนะครับที่ยังคงปะทะกันอยู่ประปรายนะครับแล้วก็การปะทะกรณีล่าสุดเนี่ยจบด้วยการที่ ทหารพม่านะครับ โดนยึด เครื่องกวนสัญญาณนะครับ การสื่อสารโทรคมนาคมไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับสถานการณ์ในประเทศพม่านะครับกองทัพฝ่ายต่อต้านมีอาวุธใหญ่อย่างนี้ในครอบครองแล้วนะครับ มีปืนใหญ่นะครับมีรถสำหรับยิงขนาดใหญ่แบบนี้อยู่ในครอบครองแล้วเพราะฉะนั้นมิงออนไลน์เจอสถานการณ์ที่มันดุดันนะครับมันหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศพม่าในปัจจุบันนะครับ อีกกรณีหนึ่งที่มีรายการเข้ามาในประเทศพม่านะครับนอกเหนือจาก เรื่องของการได้อุปกรณ์รบกวนสัญญาณสื่อสารนะครับและการได้อาวุธหนักต่างๆนะครับ เข้ามานะครับในรัฐคาเรนีซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีสงครามที่ดุเดือดเนี่ยนะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่ ทหารพม่านะครับในกรณีนี้นะครับปะทะกับกองทัพชาติพันธุ์อย่างดุเดือดนะครับในเขตคาเรนีอีกเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่จุดที่ มีการยึด เครื่องรบกวนสัญญาณต่างๆได้แต่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีรายงานล่าสุดนะครับว่าในการปะทะกันนั้นทหารพม่านะครับได้มีการ สังหารนะครับหรือว่าได้มีการปลิดชีพนะครับผู้บริสุทธิ์ซึ่งเป็นทั้งผู้หญิงและเด็ก ไปจำนวนมากนะครับอันนี้เป็นสถานการณ์ที่ เกิดขึ้นล่าสุดในประเทศพม่านะครับซึ่ง ร้ายแรงนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับในบรรดาผู้เสียชีวิตนั้น บางส่วนเป็นผู้หญิงที่กำลังท้องอยู่ด้วยนะครับ มีหลักฐานเป็นภาพที่ปรากฏให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผมไม่แน่ใจว่าการเอาภาพนะครับให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยจะเหมาะสมหรือไม่นะครับแต่ว่าขอเอาเป็นบางส่วนแล้วกันซึ่งได้มีการเบลอใบหน้าเอาไว้นะครับนี่ก็คือ ภาพที่เกิดขึ้นนะครับ ภาพแรกคงไม่เป็นไรนะครับเพราะเป็นภาพฝูงแกะนะครับที่โดนการโจมตีของทหารพม่าแกะตายเป็นเบือนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับผมขออนุญาตไม่เอาภาพให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะครับเพราะเป็นภาพเด็กที่เสียชีวิตนะครับแต่ว่ามีการปิดใบหน้าไว้อย่างชัดเจนแต่ว่าทั้งหมดเป็นหลักฐานจริงๆนะครับว่ามันมีการ ยิงนะครับ ผู้หญิงที่กำลังท้องแล้วกรณีล่าสุดเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า4รายในพื้นที่ ของพลเรือนในประเทศพม่าในปัจจุบันนะครับขอเอาภาพดูเร็วๆแล้วกันนะครับ นี่แหละครับสถานการณ์ในประเทศพม่าล่าสุดเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นความรุนแรงในประเทศพม่านั้น รุนแรงมากขึ้นทุกวันนะครับคุณเกียร์บอกว่ากล้องอาจารย์มันดูเขย่ากล้องผมไม่ได้เขย่าหรอกครับคุณเกียร์แต่ว่าคุณเกียร์ได้ยินเสียงก่อสร้างในเขตบ้านผมใช่ไหมครับผมอยู่จุดที่มีรถไฟใต้ดิน นะเพราะฉะนั้นเมื่อผมอยู่ในจุดที่มันมีรถไฟใต้ดินก่อสร้างเนี่ย มันสั่นหมดเลยครับมันสั่นทั้งวันทั้งคืนนะครับเพราะฉะนั้นกล้องไม่ได้เขย่าหรอกครับเพราะว่าถ้ากล้องเขย่าเองเนี่ยแปลว่าผมมีพลังวิเศษ นะครับซึ่งผมไม่มีแต่ที่กล้องเขย่าเพราะว่าในจุดที่มันมีการก่อสร้างเนี่ยมันสั่น นะมันก็เลยสั่นไปอย่างเงี้ยแหละต้องขอบคุณคุณเกียร์นะครับที่สังเกตได้ดีแต่ว่า ไม่ใช่กล้องผมสั่นนะครับเป็นเรื่องที่มัน มีการก่อสร้างนะครับแล้วก็เลยทำให้พื้นที่เนี่ยมันมีการสั่น ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็หลายเรื่องที่คุยท่านผู้ชมฟังกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณศิริกัญญานะครับเรื่องของ สถานการณ์ในประเทศพม่านะครับที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับการเสียชีวิตของพลเรือนซึ่งตอนนี้ล่าสุดถึงขั้นมีการเผาทั้งเป็นแล้วนะครับผมได้เห็นคลิปทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณนะครับแฟนๆรายการชาวพม่าที่ส่งคลิปมาให้นะครับ คลิปที่ดูเนี่ยมันเป็นคลิปที่ชัดเจนว่ามีการเผาทั้งเป็นเกิดขึ้นแล้วจริงๆในประเทศพม่าเป็นภาพของคนเห็นต่าง กับฝ่ายมิงออนไลน์นะครับที่ถูกจับล่าม แล้วก็ลากไปกับพื้นถนนนะครับจนร่างกายเขา คิดเอาเองแล้วกันนะครับว่าคนที่เป็นๆนะครับถูกเอาโซ่ล่ามแล้วลากไปถนนจะเป็นยังไงหลังจากนั้นก็เขาก็ถูกเผาทั้งเป็น นะครับ บรรยากาศเป็นยังไงก็เหมือนเหตุการณ์6 ตุลา 19 ช่วงที่มีการเผา ทั้งเป็นนักศึกษาที่ธรรมศาสตร์จะคล้ายๆกันนะครับลองไปดูคลิป6 ตุลา 19 ดูก็ได้นะครับก็จะมี ประชาชนนะครับหรือว่ากองทัพพม่ายืนมองเหตุการณ์เผาอยู่นะครับแล้วก็แสดงความสะใจนะครับที่ได้มีการปราบปรามประชาชนในประเทศเดียวกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็มีเพราะรัฐบาลไทยต้องจัดการเรื่องนี้ให้ดีๆเดี๋ยวผมจะให้ได้ดูนะครับคลิปวินาทีที่ทหารพม่าหนีตาย ไปบังคลาเทศข้ามแม่น้ำกันนิดนึงเดี๋ยวบางคนบอกว่าโอ๊ยโมหรือเปล่ามีคลิปหรือเปล่าหาเรื่องด่ามิงออนไลน์หรือเปล่าเดี๋ยวดูคลิปกันนิดนึงแล้วกันนะครับ
Kiara hail de wallahi tara kiara. Kuttar hoina kol kutta. Ainkir hoina kol. Shor khaiya kol. Shor khaiya kol. Masude. Lainga tang limanggalu. Limanggalu. Ida to madi wala bolot na. Limanggalu. Limanggalu ayo.
นี่ครับสถานการณ์ล่าสุดในประเทศพม่าจะได้เห็นนะครับว่ามีเหตุการณ์ที่ทหารพม่าหนีข้ามแม่น้ำไปบังคลาเทศเกิดขึ้นแล้ว จริงๆนะครับ คุณกรวิทย์บอกว่าทำงานอยู่แถวนั้นค่ะก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินจะมีเสียงเจาะแบบนี้ต่อแบบนี้จนถึงช่วงกลางคืนเลยค่ะใช่ครับจริงครับ